สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไหนขอเสียงคนที่อยู่ด้านนอกหน่อยได้ไหมคะ แฟนคลับที่อยู่หน้าสตู
เอ๊ สุดยอด ใช่
spoil นิด ๆ ว่า เฮ้ย
เฮ้ย มันโป
เฮ้ย
๊ โป๊ไง
บ้า คอมเมนต์เขาว่าเขาบอกว่าคิดถึง คิดถึงเด่นเด่นที่มาของเด่นเด่นคืออะไร
หมาโกลเด้นไง เขาบอกว่าพี่ฟานเหมือนหมาโกลเด้น
แล้วมันเหมือนยังไง มันเหมือนยังไง
ไม่รู้ว่าเขาเขาบอกหนูไม่ได้บอกหนูก็เรียกตามแฟนคลับเฉยๆ
อยากรู้อันไหนไหนขอที่มาของเด่นเด่นหน่อยว่าคืออะไรนะคะ นะอยากให้ทุกคนได้ลอง
และที่ชอบคือกลิ่นหอมมาก เป็นกลิ่นที่แบบอยากเอามาทำเป็นเทียนหอมเวอร์
ใช่
หอมค่ะ
หอมไหม
หอม
หอมแหละเนาะนะคะ
อืม
เขาถามเขาถามเอาหน่อย เอาหน่อยเขาถามว่าหอมไหมหอมไหมนะคะ
หอมไหมหอมไหมหอมไหมตรงเนี้ย เฮ้ยอย่าดี
เซรั่มอิงล็อตนี่คืออยู่กับพวกเรามาตั้งแต่ตอนที่
อุ้ยจะปีหนึ่งละ จะครบปีแล้วเหมือนเราเลย
เดือนหน้าก็คือปีหนึ่งแล้ว ครบรอบอิงล็อตนะคะ อยากให้พูดถึง
ใช
moment ข่องอิงล็อตในในในไหนก็เดือนหน้าก็ครบรอบหนึ่งปีแล้ว รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่าเหมือนสิบปี <laughs> เหมือนมันมันเจอหลายสิ่งหลายอย่างในในหนึ่งปีมากอะไรเงี้ยซึ่งถามว่าดีไหมมันก็ดี
อืม
เพราะว่าเหมือนเป็นแบบบทพิสูจน์ว่าเราสองคนเนี่ยจะจับมือกันได้ได้ไปแบบได้นานแค่ไหนอะไรเงี้ย ซึ่งทุกวันนี้มันก็เห็นแล้วว่ามันดีขึ้นเรื่อยๆ แม้ว่าจะมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ไม่ปล่อยมือกัน
อืม แฟนคลับล่ะแฟนคลับ รู้สึกยังไงบ้างหนึ่งปี
อยากจะขอบคุณจริงๆ เพราะว่าแบบเขาก็อยู่กับเรากันมา อยู่กันมาแบบว่าหนาแน่นเลยเนาะ
หมดแล้วมั้งข้างล่าง
ไม่ <laughs> ไม่ทิ้งกันเลย แล้วก็ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะคอยอยู่ข้างๆ คอย support เราไม่ทิ้งเราอันนี้คือแบบขอบคุณมากๆ รักมาก
นะคะสำหรับพี่ฟ้านะคะก็เอ่อเดือนหน้าครบหนึ่งปีอิงล็อตซึ่งก็อย่างที่น้องบอกอะแหละว่ามันก็หนึ่งปีเหมือน
ๆสิบปี
เหมือนหลายปีอะเพราะว่า มันเจออะไร มันไม่เคยได้นิ่งเลยไง ในแต่ละเดือนเราได้เจอเรื่องราว หรือบางทีรายวัน รายชั่วโมง รายสัปดาห์จะมีเรื่องราว
หลายหลายวัน
มีรายวันตลอดเข้ามาตลอดทำให้บางทีเนี่ย ยอมรับว่าในช่วงแรกๆอ่ะ เราอาจจะไม่ได้เข้าใจคำว่า โอเค ทุกคนอาจจะแบบว่าให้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 นิยามเราว่าคู่จิ้นถูกไหมเราก็อาจจะไม่ได้เข้าใจว่าคำว่าแบบว่าคู่จิ้นคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าบางทีจะต้องวางตัวยังไง
อืม
ก็เลยปล่อยไปตามธรรมชาติ ซึ่งบางครั้งเนี่ย ความธรรมชาติมากเกินไป บางครั้งด้วยความที่มันธรรมชาติมากเกินไป มันบางทีมันก็ไม่ได้เกิดการเรียนรู้อะไรมากมาย แต่ว่าพอผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าจริงๆเคยเหมือนกันที่แบบเขาเรียกว่าอะไรปล่อยมือ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ พอเข้าใกล้กันทีไรมีปัญหา
เออใช่
เยอะเยอะสิ่งเยอะอย่างจนบางทีแบบว่าด้วยเคย แต่อาจจะไม่ได้บอกอะไรเงี้ย
งอนงอนกันด้วยการกระทำอะไรอย่างเงี้ยที่แบบไม่อ่ยู่ใกล้กันไม่คุยกันอะไรเงี้ยซึ่งแฟนคลับก็จะรู้แฟนคลับจะแบบว่า
ใช
เขาก็พยายามเขาเรียกว่านะสร้าง moment ด้วยมือเขาเองอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปดิ
บอกดีบอกดีบอกให้หน่อยบอกดีอะไรอย่างเงี้ยมีฝากเพื่อนบอกอะไรอย่างเงี้ย
นั่ง นั่งอยู่ด้วยกันแต่ว่าบอกบอก บอกบอกเพื่อน
แบบ บอกดูดีถามนี่ว่าเหนื่อยไหมอะไรอย่างงี้ก็มีเออ
ก็มีก็มีก็เอาอาจจะเป็น feel ด้วยแบบด้วยวัยด้วยอะไรเงี้ยก็จะมีความเป็นเด็กกันอยู่พอสมควร แต่ว่าก็ต้องขอบคุณปัญหาต่างๆ ที่ทำให้เราเหมือนแบบโตมากขึ้น มีความคิดมากขึ้นว่าแบบเฮ้ยพอเราเจอรูปแบบนี้ควรจะทำยังไงต่อไปอะไรเงี้ยควรจะ มันเหมือนทำให้เราแบบปล่อยวางได้ได้มากขึ้น ส่วนตัวพี่ฟ้าคือตอนนี้คือปล่อยวางทุกสิ่ง แล้วก็ให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามธรรมชาติ
อืม
อยากทำอะไรก็ทำก็ ก็ไม่ได้ service แฟนคลับก็แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะเอาจริงๆนะบางอย่างที่เกิดขึ้นหลังๆมานี้ช่วงที่เล่นซีรีส์กันไปก็ทำให้เราเหมือนแบบเขาเรียกอะไรใกล้ชิด skinship กันมากขึ้น เพราะว่ามันเหมือนแบบเราได้แบบปลดล็อกอะไรบางอย่างออกไป นั่นเอง นะคะ ก็เลยทำให้เราแบบว่า <laughs>
อยากให้ติดตามซีรีส์
อืม
จริงๆพูดแค่นี้
ใช่เดี๋ยวก็เดี๋ยวทุกคนได้เห็นแล้วทุกคนจะรู้เองว่า อ๋อ
ทำไมมันถึงทำไมอยู่ดีจากที่แบบไม่ไม่จับตัวกันอยู่ดีถึงมาแบบกอดกันได้เลยเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้เอง
อืม เดี๋ยวมันก็จะอ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เองอะไรเงี้ยโอ้ขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะรู้เองนะคะ ใช่
ใช่เพราะว่ามันต้องเจอกันตลอดต้องคุยกันต้องเข้าบทต้องอะไรเงี้ยมันทำให้แบบโอเคงั้นเรามา
ใช่ อืม
ทิ้งทุกอย่างแล้วก็เรามาแบบเหมือนเริ่มใหม่อะไรอย่างเงี้ยกันอะไรเงี้ย
เพราะว่าบางทีการเล่นละครหรือว่าการเล่นซีรีส์มันก็จะค่อนข้างที่จะเลียวมากๆ แล้วถ้าสมมติว่าเราไม่ได้รู้สึกหรือเราไม่อินตามันก็จะตามันก็จะออกอะไรเงี้ย มันก็จะมีอยู่ช่วงแรก ๆที่เล่นยังไงก็ยังดูไม่ไม่ได้สักทีจนพี่ชีวินต้องเรียกพวกเราไปคุยว่าแบบว่าเอออยากให้ ให้วางมันลงนะ แล้วก็ลองแบบเปิดใจมากขึ้น แล้วก็อยากให้ลองมองเข้าไปแบบที่ตาแบบเหมือนแบบให้เรารู้สึกกันจริง ๆอะไรเงี้ย ก็ลองทำดูว่ามันก็ช่วยได้แล้วก็ดีขึ้นเยอะมากๆเลย แล้วก็อยากขอบคุณแฟนคลับนะคะที่รักแล้วก็บางคนแบบว่า คือรักที่เราเป็นเราจริงๆอะรักที่เป็นอิงล็อตไม่ว่าเราจะ ไปในทิศทางไหนหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ก็คอยสนับสนุนคอยแบบคอยเตือนแล้วก็คอยเขาเรียกบางทีก็คอยโอพวกเราเหมือนกันนะบางครั้งสมมุติว่าบางครั้งที่เราทำผิดอะบางทีเราอาจจะไม่ได้อยากได้ยินคำตักเตือนหรอกเพราะว่าพี่ฟ้าเชื่อว่าคนเรารู้ว่าแบบจะต้องทำอะไร แต่เราอยากได้กำลังใจอะไรเงี้ยบางคนก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอะมาเจอกันเนี่ยหน้างานบางทีเราจำจำหน้าได้ใครหายไปก็แบบโอ้คิดถึงเนาะแบบไปไหนเนาะอะไรเงี้ยมันก็เป็นความผูกพันที่ครบรอบหนึ่งปี ก็ขอบคุณที่รัก Engfa แล้วก็ชาล็อตก็ทำให้เกิดแบบว่าเป็นอิงล็อตขึ้นมา
ครบหนึ่งปีแล้วแบบว่าไวเนาะ
ไวนะ
เราก็ได้รางวัลพิเศษของจากวิงไวทั้งสองคนเลยปีที่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ นะคะก็ ก็ต้องขอบคุณเขาเรียกอะไรอ่ะ ขอบคุณหลาย ๆ อย่างเชื่อว่าไม่มีความบังเอิญบนโลกใบนี้ที่แบบได้มาเจอกันอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็เป็นความสบายใจเป็น safe zone ก็อย่างที่บอกว่าอิงล็อตก็คือไม่ได้มีสถานะ ที่จะต้องเรียกว่าเป็นพี่น้องหรือว่าเป็นแฟนหรือว่าเป็นเพื่อนหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ว่ามันต้องเรียกว่าสถานะอะไรก็เรียกว่าแบบว่าเออ
อืม เราเรา
เอาสบายใจ
เราพูดไปหมดแล้ว <laughs> ในร้านส้มตำวันนั้น
ในร้านส้มตำนั่นเองนะคะ ดูซิ
ใช่ใช่
เราจะมีคำใบ้ยี่สิบคำแล้วเราจะเปิดเลยทุกคำแต่ใครทายได้มากสุดเนี่ย จะมีจับฉลากในเนี้ยจะมีคำเป็นการกระทำ
มาเลยไม่กลัวหรอกนะ
ใคร ใครทำใครได้มากสุดจะได้จับฉลากส่วนใครน้อยสุดจะเป็นผู้กระทำค่ะ
โอเค
อ่า
กินอะไรมา
พร้อมยังคะ พร้อมยังคะ
อ๋อมาตรงนี้มาตรงนี้ได้ไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ ไอนาเหรอ ฉันฉันนา
อ่ะ
แหมไม่ตามเลยพี่เขาบอกว่าทำเป็นอ้อเอออ้อ
ไม่ใช่อ๋อพอหยิบยกไม่ขึ้น
จะยกใหม่
อะไร
มีนา
พี่เขาบอกกับแม่
สิบเลยนะ
เป็นแฟนกันนะ
เป็นแฟนกันไหม
เขาสามคำแล้วนะ
แอบมองแอบ
แอบชอบ
ก็พี่ฟ้าบอกว่ายกแค่นี้อ่ะ
หนึ่ง
ลุ้นยิ่งกว่า
สอง
คนสำคัญคนพิเศษ
อ่า
นี่ไม่
โชว์มีใจ Show Me Love Show Me ใจ Show Me ใจ
ชอบมีแต่
Show Me Love
พี่ฟ้า
Show Me Love ให้หนูถูก
คิดไปถึงว่า
เริ่มเครียดกับ
หลงรัก
แอบนะครับ
อันนี้ครับ
แอบรักนะครับ แอบนะครับ
ขอจีบหน่อย
ขอจีบหน่อย อ่ะช้าช้าช้าให้ให้ ฮัลโหล ลูกตัวเองแหละ
อ่ะ ให้ทีมงานช่วยให้ให้แฟนคลับช่วย
เซรั่มเซรั่มอิงลอด เซรั่มพิงลอด ไม่ได้เกี่ยวกัน
ต้องอธิบายใหม่
อันนี้เซแล้วก็อันนี้เราหนูอันนี้เป็นพิงแล้วอันนี้หลอดแต่จริงแล้วมันคืออิงใช่ไหมโอเค
ใช่
อิงหลอด
เซรั่มอิงหลอด
เค
หุย ใครเป็นคนคิดได้อยากกบมือให้เลยอ่ะ
เค
นี่เป็นคนคิดค่ะ
อิงหลอด
พี่ฟ้ากลัวแล้ว
กลัวละ
หอมหน่อย หอมแก้ม
ไปด้านหนึ่ง
หนู
ถ้าสองสาว
โอ้
พี่ฟ้าค่ะพี่ฟ้าได้นะคะ
สิบสี่เหรอ จริงเหรอหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ
แล้วของชาล็อตได้กี่คำ
เก้า
อ่าแสดงว่าวันนี้พี่ฟ้าเป็นผู้ชนะค่ะ
แต่ถ้าทองซาวหนูตอบก่อนนะ
พี่ฟ้าจะได้อ่ะให้ชาล็อตถือ
ไม่รู้
อ่ามาเลยมาเลย สิ่งที่ฟ้าต้องทำนะคะก็คือ
ต้องให้ชาล็อตทำครับ
ใครทำนะ
เพราะชาล็อตแพ้
อ๋อ หนูแพ้นะคะ แต่ว่าในนี้เขียนว่าให้คนชนะทำหน้าอ้อนแฟนๆสามแบบ
เขาจะ
พี่ฟ้าต้องทำไงพี่ฟ้าชนะ
พี่ฟ้าจับได้อย่างนั้นเองอ่ะไม่รู้ตั้งเยอะแล้วพี่ฟ้า
อ้อนแฟนแฟนไหนแฟน
แฟนๆเนี่ยแฟนๆแฟนคลับ
เขาบอกแฟนแฟนคือแฟน
แฟนใน Show Me Love
แฟนๆ
คลับ แฟนแฟนคลับ
มีสองแฟนเหรอเนี่ยแฟนๆ
แฟนคลับสามแบบเหรอ อ้อนยังไงอะอะ
เนี่ยเตรียมแคปแล้วเนี่ย หนึ่ง
หนึ่ง คิดไม่ทันสอง
สอง สามเอ้ยเหมือนเคี้ยวเลย
สามครบแล้วบางทีแบบว่า ยี่แปดแล้วไงพอมาทำอะไรเงี้ยเรารู้สึก มันเขินอยู่
ลองให้ชาลอตจับบ้างสิจะโดนอะไรอ่ะลองชาล็อตจับ
อย่ามาบอกว่าให้คนชนะอีกนะ กูว่าแล้ว
<laughs> ไม่ใช่เขาบอกว่าจงบอกความน่ารักของคนข้างๆมาสามข้อภายในสิบวิ
อ่าไหนลองบอกสิ
สามข้อสิบวิ
หนึ่งสองสามจับเวลา หนึ่ง สอง
ขยันขี้อ้อนเอาใจใส่
สี่
นี่ เทเลย
แต่ต้องอธิบายคำว่าขยัน
ขยันก็เป็นคนขยันทำงาน ขี้อ้อนก็คือเวลาแบบเหนื่อยๆเขาจะชอบอ้อนอะไรอย่างงี้ไม่ได้อ้อนหนูนะอ้อนพี่ซัน ส่วนเอาใจใส่ก็คือเขาจะเป็นคนที่แบบว่า take care เวลาแบบไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยอืม ใช่ เขาบอกว่าคนชนะทำท่าดีใจสามท่า <laughs> เอาเร็ว เร็ว
นี่
<laughs> คนชนะ
นี่หนูชนะเพื่ออะไรเนี่ย
หนูว่า พี่บิวคิดว่าหนูจะชนะแน่เลยก็ทำออกมาแกล้งหนู
คนแพ้ไม่ทำอะไรเลยในฉลากอ่ะ อันนี้ให้ให้ทำพร้อมคนแพ้ดีกว่าให้คนชนะสอนคนแพ้อ่ะ
อ่ะโอเค
แล้วก็เย
เย้้
แล้วก็ ดีใจเหรอ
แอบแต่อ่างเรา
เวลาแบบว่าดีใจไงจะชอบกอด
ชอบกอดใช่ไหมคะกระโดดกอด
กอดกอดข้างๆอ๋อ
เอายังไม่ ยังไม่เลิกยังไม่เลิก
เอาให้หมดเอาให้หมด อ่าอันนี้เราไม่ต้องเล่นดีกว่า
บอกว่าให้คนชนะเอาแก้ม
เอาเท้า
<laughs> เช้าเลยไง เอาแก้วแก้วเหรอ
เอาแก้วชนกันเหรอ
ชน ชนคนแพ้สามสิบวิ
โอ้โห คุณพี่นะ
ตั้งเลยตั้งปกเลยแป๊บนึงนะ
มา
มา
อุ้ย
ไม่มีใครนับเลย
เอาค่ะสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่
มาก็เด่นเลย
สาม น้องปุ้ย
น่ากลัวมาก
นี
โอ้โห
แกล้งนะ
่
แกล้งนะ จบไปแล้วเกมชอบไหมคะ
เขากินอะไรกันอะ น่ากลัว แต่หนูห้ามห้ามเห็นใช่ไหม
ชะ เห็นได้ค่ะไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวจะถามพี่พี่
ได้
Engfa แล้วก็พี่ Engfa จะเอาคำตอบจากหน้าชาล็อต
อ๋อ โดยห้ามใช้มือ
ใช่
กูว่าแล้วโอ้ย sorry sorry อ้าว ตรงนี้เลย
เฮ้ย มันจะพูดไม่ได้อะดิ
เออเดี๋ยวแปะไว้ คำถามแรกเป็นคำถามว่า ดอกไม้ที่อยู่ในซีนของท้ายรถในเรื่อง Show Me Love คือดอกอะไร
เฟื่องฟ้า
อ้าวอย่าบอกเขา
อ้าว
อย่าบอกเขาสิเดี๋ยวพี่ฟ้าจะหาเองต้อง
อ๋อ
อ่าต้องงับงับ
อ่า
และอันนี้นะที่มันจะอยู่ตรงปากหนูเมื่อกี้นะ
เฟื่องฟ้า จู
มีคนกรี๊ดค่ะ
เลิกเล่นเถอะไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวบอก
นำมาจาก
ฮักครับ
พี่ฟ้าจำได้
ทำได้
อ๋อ
ก็เลยอ่า
ร้อยห้าสิบ
โอเค พี่ฟ้าจะ
คำตอบสุดท้ายครับ คำถามสุดท้ายของ พี่
นี่
พี่ฟ้าเก่งมากค่ะ
แล้วที่
เอาเลยอ่าถูกต้องค่ะ
จอย
พี่หลอดพี่หลอด
เอ้ย
อันที่ว่าน้ำร้อนแน่
ผมบอก
อ่า
เลยแต่อ่ามันเหมือนนมไง
อ่าเดี๋ยวแถมให้อีกคำถามหนึ่ง <laughs> ตายแล้วไม่เคยกินก็ตายแล้ว
กินไหม
ชิม
เริ่มหิวแล้ว
อืม
นู่นนะนู่นน้องดู
พี่เลือก อืมอร่อยเอาหอยไหม
เอา
อ่ะ
โอเค ค่ะ อีกขวดคือได้เจลแต้มสิวหรือแต้มฝ้าด้วยนะคะรวมถึงสบู่
เลิฟซบ
แล้วผม
หรือว่าเราเรียกฮะ เหรอ อืม เราเรียกแม่แป้งเข้ามาคุยไหม
<laughs> เอ้ยยังไม่ได้ไปไม่ได้เข้าไลฟ์เลย
โอ้มาเร็วมาเร็วแม่
นะ อย่ามาอย่ามาอย่ามา มา
ถ่ายซีรีส์จบกันแล้วใช่ไหมคะ
โอ้เพิ่งปิดกล้องโอ้
เรียบร้อย ฮะ
แน่นมาก เพิ่งปิดกล้องไปเองนะคะกับ
เพิ่งปิดกล้อง
Show Me Love เอ่อ เมื่อประมาณสองสามวันที่แล้วไปถ่ายกันที่
ทะเล
พัทยาที่ทะเลมาค่ะก็ สุดยอด
อะไรอ่ะ
จะมีอยู่ฉากหนึ่ง
จริงเหรอ
ที่แบบว่า
ได้พี่แป้ง
เพิ่งเพิ่มเข้ามา ก็ถือว่าเป็นการท้าทายในเรื่องของการแสดงอย่างหนึ่งก็อยากให้ทุกคนดูให้เป็น
ทำรถซีนนะ
มันต้องใช้ค่ะเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีที่เคยบอกไว้ก็อาจจะเด็กดูได้หรือว่าพาผู้ใหญ่ไปดูด้วย พาผู้ใหญ่ไปดูด้วยเพราะว่า
เรารู้สึกยังไง
จริงๆอันนี้ soft จ้าอันนี้ soft
ก็ให้ดูซอฟต์ๆก่อนไงจะดูอันนั้นเลยก็ไม่ได้ป้ามันเขินนะ
โอเค
ไม่แต่เขินจริง
เห็นคนเดียว
จริงมันมันแบบว่า
อันนี้อันนี้ซ้อมใช่ไหมอันนี้ยังซ้อมใช่ไหม
อันนี้อันนี้ soft ไปเลย
โอ้นี่ซ้อมมาก
อันนี้ soft ไปเลย
ซ้อมมากฉากสุดท้ายที่ถ่ายเสร็จพี่ฟ้านั่งบนนั่งนั่งอยู่แล้วก็อย่างเงี้ย นะคะ
cut แล้วก็ เอาไป เอาไป
ผ่อนคลาย
ผ่อนคลาย
แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ
ห้าอ๋อวันที่สามสิบเอ็ด
ใช่
สามสิบ
มีคอนเสิร์ตอีกที่
แล้วส่งมายัง เขาส่งยังเขา
อเมริกา
เป็นแบบ pre-order ต้อง
เริ่มส่งยัง
ใช่
อ๋อต้องรอก่อนใช่ไหมอ๋อเออ
รอ
คุยคุย
พี่ก็ว่าอยู่ว่า
คุยกับเขาหน่อย
คุยกันดูได้
คุยกับเขาหน่อย
ไม่นั่งมาตั้งนานมีช่วง dead air พี่บิวไม่ถามนะจะมาถามตอนแบบว่าจะเสร็จแล้วอะไรเงี้ย
มีมีคอนเสิร์ตที่อเมริกา
คอนเสิร์ตอิงลอดที่อเมริกาเนาะ
ใช่ค่ะช่วงพฤษภา
ตารางตารางออกมาแล้ว